ครับ คันนะครับ
อ๋อมันเข้ารอบเดียวเลยเหรอ
ครับรอบเดียวมันจะเป็น
รอบเดียว รอบเดียวแห้งเลย
มันจะเป็นอย่างนี้
เออ
จะเป็นของเป็นขุยเลย
แห้งไม่หุยเลย
ครับ มาส่งเครื่องคั้นนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านดอนดูนะครับตำบล
กันทรราช
กันทรักครับ
กัน
เฮ้ย
ตำบลกันทรราช
กันทละ <laughs> ชื่อตำบลยักษ์กันทรราชชื่อตำบลยักษ์ยาก
กันทรราช อำเภอกันทรลักษณ์
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดสารคามนะครับ
สารคาม
สารคาม มาส่งเครื่องคั้น F ห้า แปดร้อยวัตต์ Pro plus นะครับ
ไหนอันไหนอ้อยอ้อยเขาป่ะ
สองหมื่น
ไม่เอา
นี่ลำใหญ่ฮะอ้อย
ไม่เลย
อ้อยของพ่อลำ นี่ไหม อันนี้นี่ลำนี้ลำนี้อันนี้น่าจะลำของผมเอามาเออโอเค
แล้วเดี๋ยวลองเอามาเทียบกันดูว่ามันความต่างต่าง
เดี๋ยวรสชาติก็ได้เอาไว้ที่หลังฮะเดี๋ยวจะได้ไม่ปนกันจะได้ชิมรสชาติต่างกัน
เอาไว้ทีหลัง
ว่าที่เขาปลูกมันโอเคไหม
ผมว่าปิดก่อนดีกว่าเพราะมันจะล้นแล้ว
มันจะเต็มมันจะล้นละ
เดี๋ยวเอาไอ้แก้วน้ำเล็กๆกองครับเดี๋ยวแก้วน้ำเล็กๆเอาพอถือเหยือกเตเหลือกออกมาเอาเหยือกเตเหลือกเนี่ยฮะเอาปึ๊บอ่า
กองป่ะ อ๋อ
โอเค กองเลย กรอกใส่ขวดไปเลยครับ
น้ำเขียวดีนี่
โอ้สีดีแล้วเนี่ย
ในขวดเนี่ยเหรอฟองอ้อย หรือชิมก็ได้ถ้ามีน้ำแข็งจะจะได้รู้รสชาติชัด อ่าอันนี้ อันนี้อ้อยที่ผมเอามา อ้อยที่สวนผมนั่นแหละ ตัดไปประมาณเกือบไร่ละประมาณสามงานละตอนนี้ ตัดขาย อันนี้ก่อนนะ ปึ๊บ ดูสี สีก็ใช้ได้อยู่ครับ สีก็เหลือง สวยงาม
อ้าว
เอาอีกขวดหนึ่ง
เฟืองบีบมันกี่ชุดสาม
อ้าวปุ้ยไปลองดู
มี สามครับมีสามสามลูกครับ ชึบ
โอ้ ไอเกียรตินี่สื่อสื่อมากเลย
<laughs> ขวดป้องอ้อยก็ยังว่า <laughs> ขวดป้องอ้อย ทำสติ๊กเกอร์ติดบางคนก็ทำสติ๊กเกอร์ติดสวนชื่อสวนตัวเองคืออะไร
ชื่อสวนเองเนาะ
แต่ผมไม่ไม่มีชื่อสวนผม แล้วมันเพิ่มต้นทุนผมด้วยผมเลยไม่ทำสติ๊กเกอร์ <laughs> ขายตลาดนัด ผมก็ไม่ไม่ได้เน้นเรื่องพวกนี้เน้นรสชาติครับต่อได้ครับ
ต่อ
เอาเอานี่ไหมพี่เอานี่ไหมต่อ อ่ะเอาไปไปกินเปรียบเทียบกันก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อย test คันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งก่อนอันนี้เป็นอ้อยที่ผมมา อ่ะ นี่ลำใหญ่ครับอ้อยที่ อันนี้อ้อยของที่นี่นะครับ
ที่ปลูกข้างบ้าน
อ๋อเป็นอย่างอี้
อืม
เออ
พอจับเลยครับเพราะว่ามันจะขาดเพราะว่ามันหนัก
โอ้ขาดเลย
ฮะ
มันหนักครับถ้าเราไม่ช่วยมันจับถ้าลำเล็กมีปัญหานี่มันมันแบกน้ำหนักลำใหญ่ ขาดเฉียงเฉียง
อ๋อ สักอย่างนี้ให้น้องไปกิน มันมาเย็นเนาะ สักมันยังเหมือน
เนี่ยอ้อยเฮา
เออไม่ครับ โอ้
มันเหมือนของก้นมันนะ
โอ้ ย
ลำลำมันใหญ่ต้องช่วยมันเพราะว่ามันอ่อนด้วยนะมันยังไม่แก่มาก แต่ถ้าถ้าไม่อยากให้มันขาดก็ผ่าครับถ้าลำใหญ่มากใช่
ขาเนาะ
ขาขึ้น
อ่าผ่าครึ่งลำมันใหญ่เกิน <laughs> ถ้าไม่ผ่าก็ต้องช่วยมันดันหน่อยถ้ามันมันบีบอัดแรงแล้วมันมันจะขาด F ห้าแปดระวัตโปรพัทนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เป็นบ้านสวนนะครับบ้านสวน สี ถ้าอ้อยอายุไม่มากสีมันจะเปลี่ยนไวอยู่มันจะ อีกอีก มันจะเหลืองได้ไม่นานอีกสักพักมันจะเริ่มคล้ำ ถ้าอ้อยยังไม่แก่มาก
ว่าอ้อยเฮาใช่ปะ
อ่ะ ได้แล้ว
เออมันเป็นอย่างนั้นแบบแต่ฮะ
ปึ๊บ
เอามาลอง
อันนี้ของเฮา
เออ
เอาแก้วก็ได้ครับแก้วก็ได้ก็ได้
เออ
ยังไม่ได้คั้นเลยนะยังไม่กองเลยนะครับเนี่ย
เออยังไม่ได้กองเลย
อ่ะเออก็แม่จะจิ้มเลย
เดี๋ยวคันคอ
พอซีมัน
<laughs> เดี๋ยวคันคอ
เฮ้อก็หวานเหรอ หวาน
ทานแล้วกัน
อืม
ที่กองอยู่นะโอ้นี่นี่นี่ อ่ะที่กอง
หวานนะปุ้ย เนี่ย <laughs> แต่ว่ามันบ่หวานเนอะแต่มันมันมันจะอ่อนกว่าของป้นน้อยหนึ่ง
มัน
อายุอายุยังไม่ได้
อายุยังไม่ถึงครับอายุยังน้อยอยู่
อ้อยแก่นะ
อ้อยยังไม่เยอะ น่าจะประมาณห้าเดือนได้ไหมสี่ห้าเดือน ห้าเดือน
เออหวานนะลำดีรู้ เอาล่ะเบาหวานเนอะกินเอากินเอาที่นะขอไว้
เออผมเป็นหยังเบาหวาน
นะ
ผู้ป่วยเบาหวานกินได้น้ำอ้อยน้ำผลไม้
กินได้
จ้ะเออน้าแม่ก็กลัว
ครับ
เออสีมันสวยดีเหมือนกันนะ
เออสีมันจะงามเขียวอมตอมอ่ะ
เออสี สีมันเหลืองอยู่ครับ
อืม ลำดี
แต่ถ้าเราล้างอ้อยไม่สะอาดเนี่ยพวกเศษขี้ไคลอ้อยอ่ะมันจะทำให้สีอ้อยมันคล้ำด้วยนะ
นะ อ๋อดำอ่ะ
อ่าภาพผิวอ้อยผิวอะไรถ้าเราขัดไม่สะอาดพวกเศษผงเศษขี้ไคลอ้อยที่เรียกขี้ไคลอ้อยแหละไอตัวดำๆอ่ะ
เออ เอออ่ะ เนาะ
สีน้ำเปลี่ยนไวมากครับมันจะคล้ำ
เออ ต้องทำให้สะอาดเนาะ
ต้องทำให้สะอาด
โอ้ต้องมีที่กอง
สีมันจะได้น่ากินเหลือง
เอาเอาเอาของเฮาไปลองดู เอาปุ้ยไปลองดู
เอาเฟ้ยเนี่ยของเฮาลูกนี่ของเฮา
เออ เออ
จิ้มมาของเฮา ก๊อกนี้คุณก๊อกแม่ล้างบอกปอบอ่ะ อะไรเหรอลำลง
ซิมซิม
มันไม่ได้ใส่อันปุ๋ยหวานปุ๋ยเวยมันก่อนนี่ยังดีอ่ะ
เอาพอ test ต่อไหม test ต่อได้
ต่อได้
<laughs> test ต่อได้ครับอ่า เอาเอาเหยือกนี้ก็ได้จะได้เต็มเต็มยากๆหน่อย
เอาซะ
มันใหญ่
หวานเหรอหวานอะไร เอาใส่ขวดให้เขาสักขวดนะเขาไปเพิ่งไม่เท่าจริง
<laughs>
ก็หวานจะได้เหรอแม่ ฮะ หวานดีอยู่นะแม่ก็ว่านะ
วันนี้เอา ขวด
เอาเพิ่งไม่เท่าจริงสักขวด
ใหญ่ขวดยี่สิบนะครับขวดยี่สิบขวดสิบบาทแล้วก็พวกชุดอุปกรณ์มา ด้วยนะครับมาแนะนำ
ไอ้มี ไอ้มีเอา
แล้วก็ขายต่อ <laughs> ราคาต้นทุนนั่นแหละให้
เอาไปให้แม่เท่ากินสักขวดเลย
เออ
พ่อไปหาซื้อเอาต่อนะครับไปเอาเอาแบบนี้แบบนี้นะ แก้วยี่สิบแก้วสามสิบ
แต่ว่ากรอบเอากะ
ฮะ
ขวดสิบขวดยี่สิบ
เอาของเฮาเนี่ยเหรอ เอาของเฮา
ใช้เท่าไหร่นะของผม
เนี่ยอันนี้ของคน
ผมใช้
โอ้
เนี่ย
สิบบาท
ยมันยังมันยังดันมาเพ่
สิบบาทเนี่ยผมใช้เอ่อ
เศษอ้อยมันเข้าผิดทาง
สองร้อยซีซี
ปิดก่อน
ระวังเรื่องมือนะไอ้มีนะ
อ่ายี่สิบบาทเนี่ยผมใช้สี่ร้อยซีซีแล้วก็ขวด
เออเดี๋ยวมันถอย
อ๋อข้างล่าง
ขวด แก้วยี่สิบบาทผมใช้ยี่สิบสองออนซ์แล้วก็ แก้วสามสิบบาทใช้สามสิบสองออนซ์นะครับพร้อมฝาโดม ฝาโดมเก้าสิบนะครับเป็นฝาโดมเก้าสิบ
ของคน
แล้วก็มีเอานี่เดี๋ยว มีถุงหิ้วนะฮะถุงหิ้วของสามสิบสองออนซ์
เดี๋ยวเอาใส่ขวดไปให้แม่เท่า กินสักขวด
อ้อยมันได้อายุแล้ว
มีถุงหิ้วของยี่สิบสองออนซ์นะครับ
อืมอืมนี่ของคนนะ ใส่
ถุงที่คล้องคล้องคล้องแก้วนะครับ
เราก็เอามาไว้หลายวันแล้วนะมันลืมต้นอาจารย์มันลืมต้นแล้ว
มันก็เป็นฝาครอบเป็น ผ้ากรองนะครับ
ไม่ยังไม่ยังที่บางทีมันถอยออกมา
ถอยใช่ไหมฮะมันถอยเองใช่ไหม
ตอนนี้ถอยเอง
อ๋ออ๋อแสดงว่าเศษไปดัน เศษไปม้วนครับ
อ่า
เศษเศษอ้อยมันมันหักแล้วมันไปม้วนลงแล้วก็ดัน
โอ้มันเบนเตะเลยฮะ
เป็นผงเลยแหละ
เออ แล้วแล้วเปียก
<laughs> เรียกแบบ
ก็เอา
แห้งเลยอะแห้งสนิทเลยอะ
เอาไปผมผมเอาไปใส่สวนอ้อยต่อแล้วก็ใส่สวนยางที่บ้าน
อ๋อ
ที่เนี่ยเอาไปเป็นปุ๋ย
ย่อย โอ้นี่
เอา ถ้าถ้าคั้นใหม่ๆถ้ามีควายมีวัวก็เอาไปให้ควายวัวกินมันก็จะเลียกินอะไร
โอ้ กะ
มันก็จะเลียกินอันด้านใน มันหอมครับ
เออ
วัวควายชอบกินอยู่
อืม
มันมีอำเภอหนองฮีเขาไปเลี้ยงด้วงไอ้ด้วงมะพร้าวด้วงอะไรครับเขาเลี้ยง เขาเอาขุยอ้อยนี่แหละ
โอ้เลี้ยงด้วง
เศษมันดัน
เอาไปเป็นดินปลูกก็ได้ไปสับเป็นดินปลูกก็ก็ดีครับผสมดิน
อ๋อ ซับซับซับไป เนี่ยพวกนี้
ครับ
มักเป็นปุ๋ยไปเลย
แต่ถ้าไม่สับก็เอาไปหมักไปกองตากแดดไว้มันก็เป็น
เป็นสองชุด
แบบไม่ต้องกลับกองนะมันก็ย่อยมันมีน้ำตาลย่อยเป็นปุ๋ยไป
นี่อ้าหน่อย
มีอะไรเปลี่ยนให้อีกไหมฮะ
อะไรนะฮะอะไรถ้าถ้ามีปัญหาก็โทรบอก
แล้วน้ำมันตก อ๋อ
ผม
น้ำมันตกตรงนี้ ไอ้นี้
เขาประกันให้ปะเนี่ย
ประกันหนึ่งปีครับ
ประกันหนึ่งปี
ประกันเครื่องหนึ่งปี
อ๋อมันลงนี่ฮะ
มีปัญหาก็ มีปัญหาก็โทรติดต่อผมได้เลย
ว่าไอตัวที่ไม่ทนน่าจะเป็นไอ้ลูกกิ้งหมุนเนี่ยมั้ง เป็นหมุน
ลูก ลูกกิ้งหมุนไม่เคยพังเพราะว่ามันตัน
อ๋อ
อ่าเป็นสแตนเลสตันเลยฮะ เป็นสแตนเลสตันเลย
เนี่ยมันหนักกับลูกกิ้งนะเว้ย
อ๋อมันแข็งอยู่
<laughs> หนักขนาดเลย
ไม่ไม่ ไม่มีทางแตกเด็ดขาดเลยลูกกิ้ง
อ๋อ อ๋อ นี่อีคนมือเอามือซุกนะไอ้นี่จะเอามือซุกนะ
<laughs> อ่า เป็นกองเลยได้น้ำอ้อยเยอะอยู่ครับ
ปิดก่อน
อ๋อเกี่ยวหน่อย
อ๋อ
ปึ๊บ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ทำความสะอาดก็ต้องรีบทำเพราะว่ามันจะเหนียว
น้ำมันงามงาม เอาใส่นี่นะจะแม่จะเอาไปฮืออันไม่เท่า
อ๋อเนาะ
มันจะเหนียวไวต้องรีบล้าง
ใช่ใช่ใช่
ล้างก็ล้างแบบที่ผมล้างเมื่อกี้
พอมันแห้งมันเป็นน้ำตาล
ใส่ขวดนี่น้อย
ครับตอนล้างก็ทำแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้
อันนี้เอาใส่ขวดนะจะเอาไปให้ไม่เท่า
แต่ถ้า
ทิ้ง น้ำอ้อย
ไม่ต้องใช้แป้งขัดก็เอาแค่น้ำเทด้านบนให้หมุน
เนอะเดี๋ยวมันต้องกรองก่อน
เศษมันก็ลงไปข้างล่างแล้วพอ
ต้องกรองก่อน
แค่น้ำเทด้านบนแบบเมื่อกี้
อ๋อต้องกองกะ
ก็
ต้องกรองก่อน
นะคะ
ล้างได้แล้ว
ต้องกรองก่อน
นี่พี่ที่กอง
นะ เอาผ้า
ไอ้ที่กองไปล้างก่อนก็ได้ครับเป็น
เออเนาะเอาผ้ากองก่อนเนาะ
เอายายไปจัดการกรองเขาจะคั้นน้ำนี่ก่อน
กองใส่อย่างไร
คั้นน้ำให้หมดเนี่ย ให้หมดเซตก่อน <laughs> เฮ้ย
มันมีกอง
วันนี้จะไม่ส่งไหนต่อป่ะ
ไม่ครับเดี๋ยวกลับบ้าน
ไม่มีนะ กลับบ้านแล้ว
ไม่เดี๋ยวให้น้องตัดอ้อยไปให้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวปอดแต่เช้าพรุ่งนี้มี ขาย
ยังมีอีกเยอะไหมอ้อยที่บ้าน
ตลาดนัดตอนเย็น อะไรนะฮะ
อ้อยที่ คั้นน้ำได้
อ้อยที่ตอนนี้ที่คั้นได้มีสองไร่ตัดไปแล้วสามงาน ครับ
ขายเปล่าล่ะ
ก็ ก็สองไร่อะฮะ ตัดไปแล้วสามงานกว่าๆแล้วเกือบไร่แล้ว
อ๋อตัดขายด้วย
ก็ ใช่ครับขายลำด้วยก็วิ่งส่งทุกวันแหละแหละ
อ๋อขายอ๋อวิ่งส่งเรียบร้อยโอ้โหบริการถึงที่ แล้วคิดยังไงล่ะตันละ
จริง ไอโลละห้าบาทถ้าส่งอะนะ
อ่า
แล้วก็ถ้าไกลหน่อยก็ค่าน้ำมันนิดหน่อยอะไรเงี้ยช่วยๆกันไป
ถ้าเราไปตัดเอง
ถ้าเขาไปตัดเองก็
กี่บาท
ถ้าตัดเองไม่มีใครไปตัดหรอกครับไม่มีไม่มีใครไปตัด <laughs> มันเหนื่อย
<laughs> เหนื่อย
เออ ไปรับหน้าสวนก็ไม่มีใครไปเอาเอาให้ไปส่งอย่างเดียวเลย
อ่า
ผมก็ตอนแรกก็ตัดเองพักหลังนี่ไม่ไม่มีเวลาตัดละก็ต้องจ้างเขาจ้างน้องที่บ้านตัดให้
เอาแล้ว แล้วจะไปซื้อมานี่มันจะพอมีกำไรไหม
ถ้าโลแล้วไม่เกินเอามันอยู่ที่ยอดขายถ้าโลแล้วไม่เกินหกบาทได้กำไรอยู่ครับ ถ้าเกินหกบาทไปแล้ว กำไรก็จะน้อยลงไป แต่ถ้า ยอดขายเราดีก็ไม่มีปัญหา
โอ้ยโอ้ย จะล้นเปล่าเนี่ย
จะล้นแหละ บ้านดอนดูนะครับตำบล ตำบลจำไม่ได้ละชื่อยากชื่อยากเกิน อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองสารคามครับแต่อยู่ในอำเภอกันทรวิชัยฮะ ไม่ห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่ห่างจากตัวเมืองประมาณยี่สิบโลได้ไหม
ประมาณสัก สิบกิโลนี่แหละ
สิบกิโลอ่ะห่างจากตัวเมืองสารคามประมาณสิบกิโล ตีกลมๆก็ยี่สิบโลบ้าน
จากมอมานี่ประมาณเจ็ดโลอะ
มอไอ
มอสารคาม
มอสารคาม
ก็เอาเลยจ้ะ ก็
เมื่อเช้าก็ไปส่งพันอ้อยมอกมอเกษตร
อ๋อ
มหาสารคามนี่มีแต่มอจากมอนู่นมอนี่ขี่มีมีแต่มหาลัย มหาลัยเยอะเหลือเกิน
อ๋อเมื่อเช้าได้ไปส่งมอเกษตรอะ
ครับไปส่งพันอ้อย
พันอ้อย
ไม่ใช่ที่มอหรอกแต่ว่าบ้านเขาอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
บ้าน
เอาหน่อยกองแล้ว
พี่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วก็เลย
นี่กอง
ยังยังไม่ได้กล่องเลย
มาผ่านมาทางนี้เลย ชึบ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ F ห้า แปดร้อย วัตต์ Pro plus นะครับสิบแปดลูกปืนนะครับ
อืม
สนใจก็โทรมาได้นะครับ
เรียกว่าแห้งเลยนี่
ครับครับ
แห้งแห้งแบบสะใจแล้วเนี่ย แห้ง
แห้งแห้งเป็นผงเลยนะครับ
แห้งเป็นผงเลยเนี่ย
ครับ
รับประกันความแห้งเลยเนี่ย
แห้งครับ
โอ้แห้งจริงๆเลยเนี่ยงดร้องไห้เลย
เอาไปทำเป็นปุ๋ยต่อได้
ทำเป็นปุ๋ยต่อแล้วเนี่ย แล้ว
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอันนี้ก็มาส่งเครื่องเดี๋ยวกลับไป ที่บ้าน ไปทำงานบ้านต่อนั่งปอกอ้อยครับคืนนี้พรุ่งนี้ตลาดนัดเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชีวิตต้องสู้ครับสวัสดีครับ
เออเนี่ย เอาเรียบร้อยแล้ว